สวัสดีครับ ครัวแม่ผีเรือนวันนี้นะครับ จะนำเสนอเมนูทานเล่นที่ยอดฮิตและก็ยอดนิยมในอเมริกามากเลยครับ นั่นก็คือเมนู Crab Rangoon ครับ หรือครีมชีสปูอัดครับ ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากมากเลยครับ สูตรที่ใช้ในการปรุงรสนะครับ อันนี้ก็คือผมใช้เป็นครีมชีสของฟิลาเดลเฟีย 1 กล่องนะครับ ตัวแครอทแล้วก็หัวหอมเอามาสับ ซึ่งผมจะกะปริมาณที่พอดี ไม่ได้ใส่มากจนเกินไปนะครับนำแครอทหัวหอม และปูอัดมาสับให้ละเอียดแต่ไม่ต้องมากนะครับ ให้พอมีเป็น texture บ้าง แบบตามในรูปเลยนะครับ จากนั้นก็คือเอามาคลุกกันครับ ครีมชีส แครอท หัวหอม แล้วก็ปูอัด คือถ้าชอบตัวไหนก็เพิ่มปริมาณได้ตามที่เราชอบได้เลยนะครับ จากนั้นเติมเกลือ แล้วก็เติมน้ำตาล แล้วก็คลุกให้เข้ากันเหมือนในรูปเลยนะครับ คือบางส่วนเนี่ยผมจะไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของอัตราส่วนมากนัก เพราะว่าถ้าเราชอบรสชาติแบบไหน หรือเราชอบตัวอะไรที่มันมากกว่าปกติ ผมก็จะใส่ตัวนั้นเพิ่มในอัตราที่มันมากกว่า ส่วนรูปแบบในการห่อฟรีสไตล์เลยครับ ชอบแบบไหนห่อแบบนั้น ผมสะดวกแบบนี้ผมก็จะห่อแบบนี้ครับ บางทีผมจะทำเก็บไว้ก่อนครับ อาจจะยังไม่ได้ทำหรือเอามาทอดเลยโดยตรง ผมก็จะใส่กล่องแล้วก็แช่ไว้ในช่องฟรีซ แนะนำให้แช่เป็นช่องฟรีซนะครับ จะดีที่สุด แล้วก่อนที่เราจะทอดเนี่ย เราก็แค่เอามาละลายนิดนึงให้พอแบบมันไม่เป็นน้ำแข็งนะครับ นี่นะครับห่อเก็บไว้ในกล่องนะครับ บางส่วนเนี่ยที่เราจะอยากเอามาทำกินเนี่ย เราก็เตรียมเพื่อที่จะเอามาทอดได้เลยครับ ห่อเสร็จแล้วก็มีลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทอดนะครับ ใช้ไฟแรง เราใช้เวลาการทอดไม่นานครับ แค่พอแผ่นแป้งเกี๊ยวสุก จากนั้นก็นำมาขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะครับ รอเสิร์ฟได้เลยครับ ซึ่งหน้าตาก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยคนที่เนี่ยเวลาจะทานครีมชีสปูอัดหรือ crab rangoon เนี่ยเขาก็จะทานควบคู่กับตัวน้ำจิ้มแม่ประนอมอะครับ เห็นไหมครับว่าวิธีการทำเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากเลยครับ แต่อาจจะปวดหลังนิดหน่อยตอนเวลาห่อนะครับ ถ้าชอบยังไงนะครับ ฝากรบกวนให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ